ตอนนี้เราจะเริ่มไหว้ครูนะครับเพชรจริง ศิษย์เจ๊หอมเป็นฝ่ายแดง ฝ่ายน้ำเงินหญิงกล้าผจญภัย ปากหัวตัวเท่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักสามสิบสามกิโลกรัม อะไรจะเกิดขึ้นบนผืนผ้าวันนี้ท่านจะพลาดมวยคู่แรกไปไม่ได้ ถ้าท่าน พลาดมวยคู่แรกท่านก็จะได้มาพบกับมวยคู่ที่สองแน่นอน วันนี้
วาย
ศาสตร์ กีฬามวยไทย ให้มาสู้กันบนเวที ไม่ใช่จะอวดดีอยู่ที่หน้าฟอลำวง รักใครชอบใครได้เลยนะครับ กรรมการตัดสินชุดไปยังอีสาน อาณาจักรอีสาน เพชรจริง ศิษย์เจ๊หอม เพชรจริงหญิงกล้าเตะขวาเตะขวา อานัวเนี่ยนัวเนี่ยหญิงเตะหญิงกล้าหญิงกล้าเตะขวาเตะขวายังไงยังไงเพชรจริงเพชรจริงหญิงกล้าลุยไปลุยไปแทงเข่าขวาแทงเข่าหญิงกล้าแทงเข่าขวาต่อยซ้ายขวาต่อยซ้ายขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยเตะขวาไม่โดน เพชรจริงได้ไงเพชรจริงได้ไงหญิงกล้าหญิงกล้าเดินหน้า อ้าวยังไงครับยังไง อ้าวไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรถือว่าขอกันกินมากกว่านั้นเออหนีไปอีละหนีไป อย่าให้มันแปดออกมา อ่าขอเวลานอกกรรมการขอเวลานอกไหม อ่า ขอเวลานอกนะครับขอเวลานอกไหวไหม ใจกระจับไหม โอ้ย ใจกระจับซ่อนสองได้หลาย เอาได้ได้นะครับ เอาสู้กันต่อไม่เป็นไรนะขอกันกินกว่านั้นเพชร หญิงกล้าเตะขวาหญิงกล้าเตะขวาเพชรจริงเพชรจริง อ่ายังไงครับยังไงครับแอดยังไงครับ อ่าเพชรจริงหญิงกล้า หญิงกล้า เพชรจริงเตะขวาแรกเตะกัน หญิงกล้าเตะขวาไม่โดน หมดยกที่หนึ่ง เอาละครับความมันเริ่มละอุขึ้นแล้วเอา ยกที่สองเริ่มขึ้นไปเลี้ยงลงนะครับไปเลี้ยงลงจากขอบเวทีนะครับ หญิงกล้าเตะขวา เตะจริงเตะขวาหลุดเตะขวาเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาเตะขวา หญิงกล้าเตะขวา เพชรจริงเตะขวาหญิงกล้าเตะขวาต่อยซ้าย ทั้งคู่จดจ้องกันอยู่กลางเวที หญิงกล้าเตะขวา เพชรจริงก็ยังว่าไปเตะแรกเตะขวาเตะซ้าย ทั้งคู่จดจ้องกันอยู่บนเวที เตะซ้ายเตะขวา หญิงกล้าเตะขวา เพชรจริงลงไปเตะหลุด หญิงกล้าสวยครับสวยสวยหมดยกที่สอง คู่ที่สองนะครับปันปันไทยครัวยิมของไทยของมวยหญิงคู่แรกวันนี้ระหว่าง เพชรจริงกับหญิงกล้าใครจะจูกใครจะหมู หญิงกล้าเตะขวาต่อยขวาหญิงกล้าเตะขวาต่อยขวาเพชรจริงยังไงเพชรจริงยังไง พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงขยับลงด้วยนะครับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงลงจากขอบเวทีด้วยครับกรรมการจะสั่งเบรกนะครับอ่าพี่เลี้ยง นะครับ ยังไงครับเพชรจริงเข้าหรือไม่เข้าเข้าหรือไม่เข้าจดจ้องกันอยู่กลางเวที หญิงกล้าเตะขวาต่อยขวาเตะขวาต่อยขวาเตะขวาหญิงกล้าต่อยขวา โอ้โห อะไรจะขนาดนานนะพี่น้อง เพชรจริงเพชรจริงออกขวาหญิงกล้าหญิงกล้าออกขวามาโอ้โห อนาคตไกลนะครับนักมวยทั้งคู่นะครับ เพชรจริงเตะหลุด หญิงกล้าต่อยขวาเตะขวา หญิงกล้าต่อยซ้ายเตะขวาเตะขวาเพชรจริงยังไงเพชรจริงยังไง หญิงกล้าหญิงกล้าเตะขวาต่อยขวาต่อยขวา หมดยกที่สามโอ้โห พี่น้อง นี่เหลือลูกหลานบ้านเราพี่น้องแต่ว่ามวยคู่แรกมันขอเสียงปรบมือหน่อยพี่น้อง โอ้โห แม้แต่ลุมพินียังแพ้เราเลย กรรมการชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินแต่ใส่กางเกงสีแดงนะครับไม่เป็นไรนะครับกรรมการจำไม่ผิดนะครับ เป็นหญิงกล้าผจญภัยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป มวยคู่ที่สองนะครับปันปัน รักใครชอบใครเชียร์ใคร บอกกันได้เลยนะครับ เรียบร้อย น้องเก๋ได้รอยเล็กน้อยแต่ว่าส่วนหนาอยู่ที่เพชรดาราศิษย์ช่างอู รักใครชอบใครเรียกร้องกันได้มีทุนการศึกษาไหมครับ ไม่มีนะครับน้องเอ๋น้องเก๋ก็ไม่มีเพชรดาราก็ไม่มียกที่หนึ่งเริ่มขึ้นฝ่ายแดงน้องเก๋สอทวีทรัพย์ฝ่ายน้ำเงินเพชรดาราศิษย์ช่างอูเพชรดาราบุกเข้ามาน้อง น้องเก๋น้องเก๋ยังไงน้องเก๋แทงเข้าซ้าย เพชรดารากรรมการแยกออกไปไม่ว่ากัน น้องเก๋เตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเพชรดาราบุกเข้าไปเพชรดาราหมุนเข้าไปหมุนเข้าไป น้องเก๋น้องเก๋ยังไง น้องเก๋อยากเอาไว้เตะขวาเตะซ้ายน้องเก๋เตะขวาต่อยขวาต่อยซ้ายเตะซ้าย เอายังไงครับ อ่านักมวยอยู่มุมกลางครับ ไม่ไหวครับเพชรดาราศิษย์ช่างอูนะครับอ่าน้องเก๋ สอทวีทรัพย์เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ภายในยกที่หนึ่งนะครับนกกระจอกมันยังไม่ได้กินน้ำเลย นะครับ ไม่เป็นไรครับแพทย์สนามอยู่ไหนเนาะแพทย์สนาม ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงน้องเก๋สอทวีทรัพย์ มีค่าด้วยแข้งซ้าย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับอ่ะลุกขึ้นเลยลูกลุกขึ้นไม่เป็นไร นะครับ แม่ ไอ้หนูแข้งซ้ายหนักเสียเหลือเกิน บักนุ่มๆอยากร้องบอกกับแข้ง